เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset 5G podcast
ที่สวนครูอำนาจนะครับมีการดูแลสวนแบบผสมผสานนะครับครูอำนาจใช้ทั้งเคมีและธรรมชาตินะครับไม่ทราบว่าคุณอำนาจดูแลยังไงครับผม
อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องวัดค่า pH
ครับ
นะให้เป็นกลางก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบดินหรือระบบน้ำ
อืม อือฮึ
นะให้เป็นกลาง นะครับ และไอการผสมผสานของผมเนี่ยนอกจากใช้เคมีแล้วเราใช้พวกอินทรีย์เข้ามาในการทำด้วยครับ
อืม
อย่างเช่น
อินทรีย์
ครับปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้ครับปุ๋ยคอกพวกอะไรฮิวมิกพวกอะไรเข้ามาเนี่ยผสมผสานแต่ในที่เกี่ยวกับเรื่องของการในส่วนนี้นะครับ
อา อ๋อ
เราป้องกันก่อนนะครับก่อนที่จะ
ป้องกันก่อน
ป้องกันไม่ว่าจะเป็นโรคเป็นแมลงอะไรต่างๆนะครับ นะพวกนี้เราใช้วิธีการป้องกันที่ก่อนที่จะเกิด เกี่ยวกับหนอนระบาดหรือพวกเชื้อราอะไรต่างๆเนี่ยเราใช้ระบบของการป้องกัน
ป้องกัน ป้องกันยังไง
เนี่ยครับก็บางทีก็ใน ระยะลูกเล็กอยู่เนี่ยอาจจะใช้เคมีผสมผสานแต่อาจจะใช้ครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าหากว่าใกล้เก็บแล้วเนี่ยเราใช้พวกสารสะเดาตะไคร้ ข่าพวกอะไร พวกนี้มาหมักไว้แล้วก็มาพ่น
อืม
ก่อนที่จะเก็บนะครับแต่เรื่องของการใช้ส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของเคมีเนี่ย
เคมี
ลูกชายครับ
อ้อต้องน้องฟุกเลย
ครับ
มีความเชี่ยวชาญทางด้านเคมี
ครับครับ
อะ น้องฟุก เจอโรคแมลงอะไรบ้างที่เราต้องใช้เคมีลงไป
อย่างแรกเลยคือแต่ก่อนผมก็เคยใช้ในช่วงของการเป็นชีวภาพเลยเอาพูดถึงชีวภาพเลย
อาชีวภาพอะ
ไม่ว่าจะเป็นยาเส้นหรือยาอะไรที่มาผสมกัน
เออๆ
ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะว่ามันไม่เหมือนกับสารเคมีครับสารเคมีเนี่ยอย่างเช่นเราเจอหนอนเราใช้สารเคมีเราพูดง่ายๆคือเราใช้ยาฆ่าแมลง
อืม อือเพราะมัน อืม
เราก็ไม่แต่เราไม่ได้ใช้เกินจนมันโอเวอร์มีสารตกค้างอะไรเข้าไปต้องดูช่วง
ให้ได้ตามค่ามาตรฐาน GAP
ใช่ครับ
อย่างงั้นใช่ไหม
ก็เราใช้อย่างปริมาณที่เหมาะสมแล้วกัน
เออ โอเค
อ่า พอเราใช้ไปมันเจอหนอนยังมันยาแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติต่างกัน
ครับ
ยาสัมผัสยาดูดซึมอะไรอย่างนี้
อาๆๆ
เราเจอหนักๆปุ๊บเราฉีดไปปุ๊บตายเลย
ฮะ
หนอนตายเลย
หนอนตายเลย
หนอนตายเลยแต่บางแล้วก็เป็นระยะยาวกว่ามันจะวัฏจักรของมันจะเกิดขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยคือเรามันก็ช่วยลดระยะเวลา
อา
ในการที่จะต้องพ่นหลายๆรอบเนี่ย
อา
ให้ห่างขึ้น
อา
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้โรคแมลงเนี่ยเราเจออะไรบ้างอะสวนเราเลยลำไยเนี่ย
หนอนเลยครับ
หนอน
หนอนคืบก็เรียกหนอนคืบ
หนอนคืบ
มันจะเดินวึบวึบ
เงียบๆเหมือนอีเมโจไดงี้เปล่า
อันนี้จะกินใบอ่อน ใช่ครับ
อา
แต่อันนี้คือ
ดอก
จะกินนั่นก็คือกินใบอ่อน
กินใบอ่อน
ถ้าหนักก็คือกินดอกดอกนี่ถ้ามันกินเสร็จแล้วปุ๊บ
อา
ไม่สามารถที่จะกลายเป็นลูกได้แล้ว
อา ตายเลย
เราต้องตัดวงจรตรงนี้ออก
อา
เพราะว่ามันจะทำให้ผลผลิตของเราไม่ได้ตามคาดหมายหรือว่าทำให้เราเสียหายมากกว่าเดิม
อืม อันนี้แมลงเนาะ
ครับ
โรคอะโรค
โรคก็มีเป็นพวกโรคเชื้อราราดำเพลี้ยแป้ง
เชื้อรา อา อา
ที่สำคัญเลยก็คือราดำกับเพลี้ยแป้งมันก็ มีความเกี่ยวเนื่องกัน
อืม
แล้วซึ่งปลายทางเลย เพลี้ยแป้งนี่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นลำไย
อืม อืม
ตอนนี้คืออย่างเช่นตลาดปลายทางของเราจีน
ครับ
ให้ความ สำคัญกับในเรื่องการเพลี้ยแป้ง มากที่สุด มีเพลี้ยแป้ง เขาก็ให้ทำลายเลย ล่าสุดคือให้ทำลายเลยมีเพลี้ยแป้งติดเข้าไปแม้มันจะไม่ได้ไปทำอะไรจริงแต่ว่ามันเกิดจากเชื้อราที่เข้าไป
ต้องฆ่าเลย่
อยู ที่ผลไม้เนี่ย
เออ
ทำลาย
ทำลายทิ้งเลยครับ
ทำลาย
ทำลายทั้งไอ้นั่นแหละฮะตู้คอนเทนเนอร์เลย
ไม่ใช่เจอลูกเดียวเอาดึงออกลูกเดียวแต่คือให้ทำลายทั้งตู้คอนเทนเนอร์
อ้าว
เพราะเขาจะสุ่มตรวจ
แล้วถ้าเกิดก่อนหน้านั้นเราเคยเจอไหมก่อนหน้าที่จะเก็บไปอะไรเงี้ยเราเคยเจอไหม
ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่ขั้วมันนะครับ
อืม
ขั้วของไอ้ลำไยมันก็ดูยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าไอ้เป็นช่อนะเป็นช่อแต่ถ้าหากว่าเป็นผลเดี่ยวแล้วเนี่ยมันก็จะมองเห็นชัดอยู่
อันนี้ เออ เออ อ๋อ
ครับ
อ๋อแสดงว่าก่อนจะเก็บไปส่งเขาเนี่ยมันไม่สามารถจะดูได้เหรอว่ามันเป็นเพลี้ยแป้ง
ส่วนใหญ่ก็เห็นนะฮะแต่ว่าคนงานบางคนก็ไม่เห็นแต่ว่าวิธีการเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ย
อืม ก็เผลอเรอผิดพลาด
มันอยู่ที่ส่วน
ต้องเป็นของชาวสวน
อ๋อ
ทุกทุกทุกทีม ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ผู้ผลิตยันไปถึงปลายทางตลาดนะ
อืม อืม อืม
คือต้องร่วมมือกันต้องช่วยกัน
อืม อืม
ชาวสวนมีหน้าที่หลักเพราะเราเป็นคน ผลิต
อืมก็คือต้นทาง
เราต้องดูแลให้ปลอดภัยใช่ครับเราคือต้นทาง
เออ เออ
กลางทางก็คือ
คน
คนมาเก็บ
คนมาเก็บ
คนมาเก็บก็ต้องเจอ
เออ
ถ้าเจอปุ๊บถ้าคุณแยกทิ้งซะมันก็ไม่ไปต่อ
ก็ไม่อาๆอันนี้
ใช่ครับ มันทุกอย่างมันต้องอยู่ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของแต่ละส่วน
ถ้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์ไปแล้วถึงปลายทาง
ถ้าผ่านก็ผ่าน
ผ่านก็ผ่านถ้าเจอเข้ามา
ถ้าสุ่มตรวจเจอ
ทั้งตู้
ก็เรียบร้อยครับลงคำบรรจุรับผิดชอบ
เริ่มจะ
อันนี้เราไม่ต้องรับ
ส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบแต่ว่ากระบวนการเนี่ยนะฮะผู้ผลิต
อืม
ผู้เก็บนะฮะแต่ไปถึงลงเนี่ยเขาต้องตรวจอีกทีเนี่ยนะครับก่อนที่จะคัดแยกไซส์เพื่อที่จะเกรดคือซื้อที่นี่มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4 4เบอร์
อืมๆ อือฮึ
นะในราคาเดียวกัน นะฮะแต่ว่าไปถึงลงแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการ ตรวจคัด แยกอีกทีหนึ่งถึงจะเข้าไปอบซัลเฟอร์
อืม
ถึงจะขึ้น ตู้คอนเทนเนอร์นะฮะแต่ว่าไปถึงปลายทางเนี่ยการตรวจพืชเนี่ย
อืม
มันก็ทางเขาก็ตรวจถ้าเจอเนี่ยต้องทำลายครับ
อืม
แล้วต้องจ่ายตังค์ให้เขาด้วยนะเจ้าของลงนะฮะ
เจ้าของล้งใช่ไหม
จะลองไม่เกี่ยวกับเราฮะ
ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหม เราเคยเจอไหมที่ว่า ผลผลิตของเราลำไยเนี่ยเราเคยเจอไหมที่โดน
ไม
ทำลาย่
เจอครับเพราะว่า
ไม่เจอ
ของเราเนี่ยก็คือ เรา ดูแลอย่างดีแต่ถามว่าจะทำให้มัน
อืม
100% น่ะ
อืม
มันไม่มีทางเพราะว่าพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ
อืม
แต่เราก็จะบอกตอนที่ผู้ที่มาเก็บว่าถ้าเจอนะไม่ต้องเอาไปเรายอมเพราะว่ามันเป็นความผิดของเราที่เราดูไม่ถึงด้วยแต่บางทีคนเก็บอยากได้ตะกร้าเขาหยิบไป
อืม อืม อ๋อ อืม
พอไปแล้วมันผ่านมันเล็ดลอดกระบวนการตรวจสอบต่างๆไปเนี่ย
อืมอืม
มันพูดถึงองค์รวม
อืม
องค์ประกอบรวมเลยว่าลำไย จากประเทศไทย
ครับ
แล้วทางตลาดปลายทางซึ่งจีนเนี่ย เป็นคนรับซื้อของเราเยอะที่สุด
ครับ
ก็จะมองมาว่าลำไยของเราทั้งประเทศ
อืม
มันไม่ดี
อืม
มีสิ่งเจือปนเข้าไปแต่ล่าสุดเมื่อตอนช่วงโควิด -19
ครับ
อันนี้ทุกคนก็ได้รับผลกระทบกันทั่ว
อะฮะ
ผลไม้ก็เหมือนกันครับ
อา
ทางประเทศจีนนี่ก็เข้มงวดเหมือนกัน
เออๆๆ
ไม่ใช่ว่าจะมีหนอนมีสารพิษตกค้าง
เออ
มีเชื้อรามีเพลี้ยแป้ง
อา
มีโควิดเข้าไปด้วยครับโควิด -19 ปนเปื้อนเข้าไป
อา คือ ของเราเจอไหมไอ้โควิด-19
ไม่มีครับ
ที่ร ไม่แล้วเราโดนกักที่ด่านหรือที่อะไรพวกนี้บ้างไหม
เหมือนกันกับเพลี้ยแป้งเลยครับถ้าตรวจเจอสุ่มตรวจ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ครับ
เจอก็ทำลายทิ้งเลยทันที
อืม
ก็คือมันไม่ใช่แค่หนอนไม่ใช่แค่สารเคมีแล้วอันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับระบบเชื้อโรคเข้าไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เช็คย้อนกลับได้ครับ
อาๆ
หมายความว่า ผลิตจาก สวนใครนะมีสติ๊กเกอร์อยู่ใครเก็บ
อา ครับ ครับ
ลง
อือ
สายไหนฮะอย่างบางลงเนี่ยมีอยู่
อา
3-4 สายเนี่ยมันสามารถที่จะเช็คย้อนกลับมาได้อย่าง
อ๋อ อืม
ที่สวนเลยเดี๋ยวนี้ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนหน้าครับเนาะ
ครับ
ครับครับ
โอเคครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ